4 เมตรค่ะ
โอ้ยเดี๋ยววันนี้กินสี่เลย
ยาตื้อเหรอยาตื้อเหรอ
ยาแข็งเขาบอกยาแข็ง แข็งใหญ่ยาว
อยู่ตรงไหนจ๊ะ เออหนูอยู่ตรงไหนพี่เติ้ลอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
วันนี้จะไปไหนครับ
ไปทริปที่พัทยาครับพีระเซอร์กิตครับไปทำงานครับ มีน้องๆมา ช่วยโปรโมทสินค้า แล้วก็เราเป็นสปอนเซอร์ให้กับ RACE 77 ในวันอาทิตย์ครับ มีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ
มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
ผมเนี่ยแหละครับน่าสนใจครับ
จริงป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดตามดูผมเนี่ยแหละครับ
โอเค
มาไม่รับก็ดึงหยิบหลอดมาไม่เป็นไรเนาะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมรักนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิต 678 นี้อยากรู้ว่า YD มีอะไรดี มันดีแค่ไหน มันดีถึงใจแค่ไหน ติดตามดูครับ นี่ครับ YD
โอ้เยอะแยะเลยครับ แล้วตอนนี้เหมือนรถของคุณปนจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวบอกพี่หมีจะหลายเกียร์
โอ้พี่เน่งมาด้วย โอ้โหอาจารย์เน่งตัวนี้ครับ นี่ครับพี่เน่งไดรเวอร์นะครับมอเตอร์สปอร์ตครับพี่เน่งวันนี้มา
ไหนอย่างไรนะครับ ใครดูที่ไหนอย่างไรครับรบกวนนิดนึงครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันครับนี่เจ้าออฟนะฮะเจ้าออฟนะฮะ125นี่ก็เด็กชาวพัทยานะครับเจ้าออฟ มีเขาเป็นอู่นะอยู่แถวพัทยานะครับมี123มีก็1 3มีก็ต้องลงสะพาน
ชอนพุทธา
สิบทีเขมรัตน์สองพุทธานะครับ นะครับคุณผู้ชมครับระบบติดตัวครับ เอาแล้วครับกลับมาแล้วครับตอนนี้ครับแหมฟ้าเปิดแล้วครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับทุกคนครับฟ้าเปิดแล้วนะครับดีครับตกไม่นานครับ
โพสหน้าเลย หน้ารถเลย
อีกหนึ่งลำครับเนสครับมอเตอร์ช็อปครับนี่นันทชัยกบิดมาศคือส่วนใหญ่จะผ่านมือเนสนะครับถ้าเป็นรถ
โพสหน้ารถเลย
นภัสจงอาสาซันโตนี่เขาเป็นนี่เลยนะจากซอโซ่นะครับนี่ฮะนี่โอ้โหลงมาดูลูกทีมเทอยู่ครับธนพัฒน์สุขที่สว่างครับน้องโดมนั่นเองครับ PR สอบตกต้องหัวครับวัยรุ่นเพชรบุรีครับ มันลงครั้งแรกเลยนะครับในสนามนี้ใช่ครับตามต้ามาติดๆเลยครับ
สวย
นี่ครับ ก็
ทำน่ารักใส่กล้องหน่อย
วิรักกันเกตนะใช่ไหม
ทำน่ารักใส่กล้องหน่อย
เจ้าอู
สวยมากโอเค
สละคุณสรายุทธบอกว่าฉลามไล่งับไปเลยครับเดี๋ยวดูฮะว่าฉลามจะไล่งับไหม นะครับ เพชรหรือเปล่าครับ เนี่ยผมสับสนแล้ว นี้นะครับเดี๋ยวขับออกไปมันจะอันตรายครับใจเย็นนิดนึงนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ แต่น่าเสียดายครับเจ้าน้องไม่ได้ลงมาด้วยครับรถมีปัญหาไปนะครับ เสียดายครับนภัส กันหาโคตมะน้องเก็บรถไว้ ไว้สู้คราวต่อไป นะครับ
ไป15 วินาทีครับ
ไปแล้วครับวอลเป็นนั่นแบบ2รอบครับ
ครับและสัญญาณไฟดับลงครับ ตอนนี้เปิดเกม Racing Machine C77 จากเนซูเซอร์ครับออกมาไกลๆเลยครับ เข้ามาครับผมครับโค้งครับ โอ้โหใจเย็นนะครับแต่ยังลูก
อ้าว หมดแรงเหรอ
ไม่เหลือร้อนแดดร้อนมากเลย
ร้อนก็ต้องสู้
ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังยังไม่ไหวเลย
นี่ครับ บรรดาพริตตี้ของเราครับทั้ง3คน สุดยอดครับ
ดูงานก็คือไม่ปล่อยนะว่าฝนหนักจริงๆตอนนี้ดูสวยจาก YD ด้วยนะครับแหมวันนี้ YD ยกพลมาเลยนะพี่สินนะผู้บริหารจาก YD มาเองนะฮะมาเยี่ยมพ่อภาคเลยนะฮะสวัสดีพี่สินนะครับ
อันนี้อยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตวันที่2นะครับ YD ครับกิจกรรมอะไรกัน เดี๋ยวเข้าไปดูครับ
ทีมอะไรครับพี่ สกายแกลเลอรี่สกายแกลเลอรี่นะครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็ทักทายแล้ว ตอนนี้เป็นอะไร ตอนนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวแข่งครับ
สแกนแล้วรบกวนส่งสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติสนใจอยากทดลองนะคะส่งที่อยู่ไปได้นะคะแต่ว่าจะมีส่งโค้ดให้ ขอบคุณนะคะ
ดู
ใจรับประทานไหมคะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเป็นไรเยลลี่เหรอ
มันไม่ใช่เยลลี่มันเป็นสมุนไพร
โอ้โห
ถ่ายด้วย
ได้ครับได้ครับได้ครับ เต็มตัวนะครับ ก็บัง
อะไรยาของผู้ชายใช่ไหมฮะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอธิบายหน่อย อ๋อนี่ผมชอบแบบนี้ชัดเจน ไปเก็บไว้ในรถดีกว่าเดี๋ยวหมดผมไม่มีใช้
กลับกรุงเทพมาใหม่กลับกรุงเทพมาใหม่จนต้องเอารถคันนี้มาใช้เป็นรถสำรองของเขาครับรถไทยสู้มากครับเนี่ยครับแข่งรถครับ ไม่ได้แข่งแค่ไปแข่งนะแข่งกัน
แล้ว
ที่รักเก็บน้องหน่อยค่ะ
ไปเทสได้ไหมคืนเนี่ย เอามันจะได้รู้ว่าสินค้ามันใช้ได้ดีจริงหรือเปล่า
ชิ้นหน่อยชิ้นหน่อยชิ้นหน่อยเดี๋ยว
แม่งกลับไปเมียกูเล่นกูแน่ แข็งใหญ่ยาวเย็นดี
<laughs>
ผมบอกให้นะพี่ผมใช้อะไรก็ไม่เคยแข็งผมจะลองของพี่เนี่ย
แข็งจริงค่ะพี่รับประกัน
แข็งจริงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอานะเหี่ยวๆไม่เอานะ
ไม่เอาค่ะ
จันชมบอกว่านครศรีธรรมราชชัดเจนมากครับขอบคุณครับนครฝนตกไหมใครดูที่ไหนฝนตกบ้างเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี่จบมาที่ผมบอกเลยว่าดราม่า ซ้อนดราม่าแล้วก็ดราม่าสุดๆสำหรับการแข่งขันวันนี้
เนี่ยแหละครับตากล้องเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ผมหยอกกันเล่นนะครับจริงๆผมรักกันนะครับ
จากทีม GKM Racing เพชรบุรีครับ อันดับ 4 นะฮะ หมายเลข 16 ครับ คุณอลงกรณ์แซ่ตั้งจากเม้งกันยาง MK Sport นะครับ
Formation Lap 2 รอบ ลดเหลือ 9 รอบการแข่งขันครับ เอาแล้วครับตอนนี้หน้าที่ของกองเชียร์และ FC ในเพจของเราครับ อย่าครับอย่าลืมครับแชร์กันไปครับแชร์กันเยอะๆครับและก็ส่งแรงใจเชียร์กันมาครับ 1,300 คนดูตอนนี้ คุณกำลังอยู่ในการแข่งขัน Isuzu
One Make Race 3.0 Champion League ครับ
นั่นแหละครับ
เอาละครับสัญญาณไฟดับลงครับ เปิดเกมโดยธนพลชูเจริญผลครับเบสเทอร์โบยำครับแล้วตามมาด้วย
โอ้โห
โอ้โหครับดูยังอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเซฟบอลขึ้นมาหรือเปล่า
แต่ละคนครับดูโยนจังหวะนี้ครับ
หนึ่งครับโอ้โห
ทิ้งเข้ามาครับลูกนี้ครับเดือดทีเดียวครับโอ้โหตกไปนิดหน่อยครับมาครับจะไปได้ครับดูครับการโยนของแต่ละคนครับ
โอ้โห
กลับมาครับ
ภาพตัดมาตรงนี้ครับอันดับหนึ่งครับ
จบไปแล้วสำหรับธนพลชูเจริญผล